สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแนนจะมาอธิบายการใช้คำกริยาภาษาฝรั่งเศสนะคะ นั่นก็คือคำว่า aller นะคะคำว่า aller ค่ะ แปลว่าไปค่ะ ในภาษาฝรั่งเศสค่ะ เราจะมาดูวิธีการผันคำกริยาตัวนี้กันนะคะ เริ่มต้นที่ประธานตัวแรกค่ะ นั่นก็คือคำว่า je นะคะ je นะคะ ซึ่งแปลว่าฉันหรือผมนะคะ วิธีการผันก็คือเปลี่ยนรูปเป็น vais ค่ะนะคะ je vais นะคะ je vais ซึ่งก็แปลว่าฉันไปหรือผมไปนั่นเองค่ะ ส่วนประธานตัวที่สองก็คือคำว่า tu tu นะคะ ซึ่งแปลว่าเธอนะคะ ซึ่งจะใช้ในบริบทที่ไม่เป็นทางการนะคะ หรือเรียกคนที่เรารู้จักหรือว่ามีความสนิทสนมกันพอสมควรนะคะ เราก็จะสามารถใช้ประธาน tu ได้นะคะ วิธีการผันนะคะก็จะเป็น tu vas นะคะ tu vas ก็จะแปลว่าเธอไปนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ประธานนะคะ il elle on นะคะ il ค่ะจะแปลว่าเขาผู้ชายนะคะ ซึ่งมีเพียงคนเดียวนะคะ แล้วก็ elle ค่ะจะแปลว่าเขาผู้หญิงหรือว่าหล่อนนะคะ ก็มีเพียงคนเดียวเช่นเดียวกันนะคะ และตัวสุดท้ายค่ะคือคำว่า on นะคะ on เนี่ยแปลว่าพวกเราค่ะ ซึ่งมีหลายคนนะคะ จริงๆแล้วก็คือมีตัวเรานะคะ แล้วก็มีคนอื่นๆด้วยนะคะ เพียงแต่ว่าความพิเศษของมันนะคะ จะอยู่ที่ว่า on เนี่ยแม้ว่ามันจะหมายถึงหลายคนนะนะคะ แต่ว่าเขาก็จะผันคำกริยาเนี่ยในรูปแบบเดียวกันเหมือนกับ il และ elle นะคะ โดยสำหรับประธานเซตนี้นะคะคำกริยาเขาก็จะผันได้เป็น va นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาพูดก็จะเป็น il va เขาไปนะคะ elle va หล่อนไปนะคะ on va พวกเราไปนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะประธานตัวต่อมาก็คือ nous ค่ะ nous เนี่ยแปลว่าพวกเรานะคะ เหมือนกับคำว่า on เลยค่ะ แต่ว่าจะต่างกันตรงที่ว่าคือ on เนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยเรามักจะใช้ในภาษาพูดนะคะอ่าแต่ nous เนี่ยมักจะพบในภาษาเขียนนะคะเวลาเราเขียนเราควรจะใช้ nous มากกว่านะคะคำกริยา aller สำหรับ nous นะคะ เราจะผันเป็น allons นะคะ allons นะคะพออ่านรวมกันก็จะเป็น nous allons นะคะ nous allons ก็จะแปลว่าพวกเราไปค่ะ ประธานตัวต่อมาค่ะคือคำว่า vous นะคะ vous เนี่ยแปลว่าคุณค่ะสังเกตนะคะมันจะ คล้ายๆกับคำว่า tu นะคะแต่จะต่างกันตรงที่ว่า tu เนี่ยแปลว่าเธอก็คือเหมือนคุณนั่นแหละแต่ว่าใช้กับบริบทที่มันไม่เป็นทางการแล้วก็เราสนิทกับคนนั้นพอสมควรนะคะแต่ในขณะที่ vous เนี่ยนะคะใช้เรียกคุณนะคะแต่ว่าใช้ในบริบทที่มันทางการนะคะแล้วก็คนคนนั้นเนี่ยเราไม่ได้สนิทชิดเชื้ออะไรนะคะแล้วก็เป็นการ พูดนะคะเหมือนเหมือนให้เกียรตินะคะยกตัวอย่างเช่นเออเวลาเราไปเจอคุณหมออย่างเงี้ยค่ะเจอกันแล้วก็ใช้ vous นะคะเรียกแทน vous ได้นะคะ ทีนี้ค่ะคำกริยาที่ใช้คู่กับ vous นะคะก็คือคำว่า aller นะคะ vous vous allez นะคะ vous allez นะคะก็จะแปลว่าคุณไปนะคะทีนี้คำว่า vous ค่ะมันไม่ได้แปลว่าคุณเพียงอย่างเดียวนะคะมันสามารถแปลว่าพวกคุณได้ด้วยนะคะพวกคุณในที่นี้แสดงว่ามีมากกว่าหนึ่งคนนะคะมีมากกว่าหนึ่งคนเพราะฉะนั้นเนี่ย vous แปลได้ทั้งสองแบบนะคะคือคุณก็คือหนึ่งคนนะคะแล้วก็พวกคุณก็คือหลายๆคนได้เช่นเดียวกันนะคะและประธานกลุ่มสุดท้ายค่ะก็คือ il elle นะคะตัวนี้ค่ะกลุ่มประธานตัวนี้ค่ะ il เนี่ยจะแปลว่าพวกเขานะคะพวกเขานะคะซึ่งพวกเขาที่นี้นะคะจะหมายถึง ผู้ชายล้วนเลยก็ได้นะคะ ผู้ชายหลายคนนะคะ หรือจะหมายถึงผู้ชายในกลุ่มเนี่ยมีผู้ชายแล้วก็มีผู้หญิงปนกันได้นะคะ ก็เรียก il นะคะ ในขณะที่ elle นะคะ พวกหล่อนนะคะ จะหมายถึงหญิงล้วนค่ะ หญิงล้วนเท่านั้นนะคะ อ่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่กลุ่มหญิงล้วนนี้นะคะ มีผู้ชายเข้ามานะคะ เราจะต้องเปลี่ยนไปใช้ประธาน il แทนนะคะ ทีนี้ค่ะคำกริยา aller นะคะที่แปลว่าไปอะค่ะ เวลาเราต้องการจะบอกว่าเราจะไปไหนนะคะ มันจะมาใช้โดดๆแล้วตามด้วยสถานที่เลยไม่ได้นะคะ มันจะต้องมีบุพบทตัวหนึ่งต่อท้ายเสมอนะคะ นั่นก็คือบุพบทที่ชื่อว่า à นะคะ à ตัวนี้นะคะ แต่ว่าความพิเศษของ à ตัวนี้เนี่ยมันมันจะต้องมีการแปลนะคะ แปลงรูปนะคะ ใช้งี้ดีกว่า แปลงรูปตามคำนามที่มันต่อท้ายนะคะอ่าทีนี้ลองสังเกตกลุ่มตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เนี่ยก็คือมันมาจากคำว่า à นั่นแหละอ่ะเนี่ยมาจากบุพบท à นั่นแหละนะคะ เพียงแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่สถานที่นะคะมันเป็นเพศชายนะคะ สถานที่เราจะพูดถึงเป็นเพศชายนะคะ เราก็จะต้องเปลี่ยนรูปไปเป็น au นะคะ แต่ถ้าสถานที่เป็นเพศหญิงค่ะ เราจะใช้เราต้องเปลี่ยนรูปเป็น à la นะคะ แต่ถ้าสถานที่เนี่ยขึ้นต้นด้วยเสียงสระนะคะ เราก็จะใช้เป็น à แล้วก็ตามด้วย l apostrophe แบบนี้นะคะ และสุดท้ายค่ะ ถ้าสถานที่นั้นนะคะ เป็นพหูพจน์ค่ะ เราก็จะใช้รูปว่า au นะคะ แล้วก็มี x ต่อท้ายตรงนี้ค่ะ ดังนั้นค่ะ ถ้าเราจะบอกว่าเราไปที่ไหนอะไรยังไงนะคะ เราก็จะได้โครงสร้างว่า aller นะคะ aller นะคะ ซึ่งก็ผันตามประธานตามที่ได้อธิบายไปตอนต้นนะคะ ตามด้วยบุพบทกลุ่มนี้ค่ะ อ่า และตามด้วยสสถานที่นั้นๆนะคะ มันก็จะแปลว่าเราไปที่ไหนจุดๆนะคะ ทีนี้แนนจะให้คำศัพท์มา แปดคำด้วยกันนะคะ เพื่อที่จะมาฝึกแต่งประโยคกันนะคะ ลองมาดูที่คำแรกเลยค่ะ au café au café ในที่นี้ก็คือที่ร้านกาแฟนะคะคำที่สองค่ะ au supermarché au supermarché ก็คือแปลว่าที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นเองค่ะคำที่สามค่ะ au cinéma au cinéma หรือ au ciné นะคะ au ciné อันนี้คือภาษาพูดนะคะพูดสั้นๆนะคะ เหมือนอารมณ์เอ่อ cinéma ก็คือโรงโรงภาพยนตร์ใช่ไหมคะ ถ้าเราพูดสั้นๆว่า ciné ก็คือโรงหนังนะคะ เป็นภาษาพูดนะคะ ต่อมาค่ะ au restaurant au restaurant ก็คือที่ร้านอาหารนะคะ หรือว่าภาษาพูดอีกเช่นเดียวกันพูดสั้นๆนะคะ au resto au resto ต่อมาค่ะ au centre commercial au centre commercial ก็คือที่ห้างสรรพสินค้าค่ะ ต่อมาค่ะ à l'hôpital à l'hôpital ก็คือที่โรงพยาบาลค่ะ ต่อมาค่ะ à la plage à la plage ก็คือที่ชายหาดค่ะ และสุดท้ายค่ะ aux toilettes aux toilettes สังเกตนะคะคำนี้ค่ะคำว่าห้องน้ำนะคะในภาษาฝรั่งเศสนะคะ จะเป็นรูปพหูพจน์เสมอนะคะ แม้ว่าห้องน้ำที่เราพูดถึงเนี่ยจะมีเพียงแค่ห้องเดียวนะคะ เราก็จะใช้รูปพหูพจน์เสมอ มันจะต้องเป็นรูปนี้ตลอดนะคะทีนี้เรามาลองออฝึกแต่งประโยคกันนะคะ เริ่มต้นที่ข้อแรกเลยค่ะ ฉันไปร้านกาแฟอ่าไปดูที่ตารางเลยค่ะ ฉันก็คือคำไหนคะ je ใช่ไหมคะ ก็เขียนลงไปเลยค่ะ je นะคะ ไปอาผันตามประธาน je ก็คือ vais นะคะ ฉันไปที่ร้านกาแฟค่ะ ที่ร้านกาแฟคืออะไรคะ au café นะคะ ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ก็จะเป็น je vais au café โอเคค่ะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ พวกเขาไปโรงภาพยนตร์ พวกเขาค่ะ แสดงว่าหลายคนใช่ไหมคะ อ่า น่าจะเป็นเขาที่อาจจะเป็นทางชายล้วนก็ได้หรือชายปนหญิงก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นประธานต้องใช้คำว่าอะไรคะ il il มี s นะ s il ผันตามประธานตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็น vont นะคะ ไปนะคะ ที่โรงภาพยนตร์ค่ะ ไปโรงภาพยนตร์ค่ะ ก็คือ ก็คือ <laughs> au cinéma ใช่ไหมคะ au cinéma ค่ะ ก็จะเป็น ils vont au cinéma นะคะอันนี้ ต่อไปข้อที่สามค่ะ หล่อนไปชายหาดค่ะ หล่อนค่ะ ก็คือเขาผู้หญิงนั่นเองนะคะ คนเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นประธานตัวไหนคะ ไปดูที่ตารางค่ะ อ่ะ elle นะคะ elle ก็ใส่ลงไปค่ะ elle ไปไหนคะ อ่ะ va ก็ประธานก็คือ va ชายหาดค่ะ ชายหาดก็คือ à la plage นะคะ ก็เติมลงไปเลยค่ะ elle va à la plage โอเคค่ะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ เขาไปห้องน้ำเขาไปห้องน้ำก็แสดงว่าเขาเนี่ยคนเดียวใช่ไหมคะ อ่ะ เป็นผู้ชายใช่ไหมคะ ก็อ่ะ il นะคะ il อ่ะ ผันกริยาก็ va เหมือนกัน ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำอ่ะ aux toilettes นะคะ ก็จะไปอย่างนี้ il va aux toilettes โอเคค่ะ ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ พวกเราไปร้านอาหาร พวกเราค่ะ ใช้คำว่าอะไรคะ พวกเรามีสองคำนะคะ ก็คือมี on เอ่อมี on นะคะ แล้วก็มี nous ใช่ไหมคะอ่ะเอาเอาแบบ on ก่อนนะคะ ก็จะเป็น on เอาไหม va ใช่ไหมคะ on ใช้คู่กับ va นะคะ ไปที่ไหนคะ ร้านอาหาร ร้านอาหารอยู่ไหนเนี่ย ร้านอาหารทางอ่ะนี่ au restaurant ค่ะ on va au restaurant นะคะ อ่ะ ทีนี้เอาประโยคที่สองด้วยค่ะ แบบใช้แบบประธาน nous ด้วยค่ะ ก็จะเป็นอะไรคะ nous allons ใช่ไหมคะ เพราะว่าใช้คู่กับเปิบเกิดคำกริยาตัวนี้นะคะ nous allons ต่อไปค่ะ au restaurant โอเคค่ะ ต่อไปข้อที่หกค่ะ พวกหล่อนไปซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ พวกหล่อนก็แสดงว่าเป็นกลุ่มผู้หญิงใช่ไหมคะ กลุ่มผู้หญิงล้วนค่ะ ก็จะต้องใช้ประธานตัวไหนคะ elles นะคะ elles แบบมี s นะคะ อุ้ย elles ทีนี้ค่ะไปค่ะ ก็คือ vont elles vont ไปที่ไหนคะ ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ ที่ซูเปอร์มาร์เก็ต au supermarché โอเคค่ะ ต่อไปข้อที่เจ็ดค่ะ พวกคุณไปห้างสรรพสินค้า พวกคุณแสดงว่าไม่ได้คุณคนเดียวคือมีหลายคนใช่ไหมคะ ถ้าเป็นพวกคุณคุณหลายคนเนี่ย เราต้องใช้ประธาน vous นะคะ ก็จะเป็น vous อะไรคะคำกริยา vous vous allez vous allez ไปที่ไหนคะ ห้างสรรพสินค้า ห้างสรรพสินค้าก็คือ au centre Commercial โอเคค่ะ Vous allez au centre commercial นะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ เธอไปโรงพยาบาล เธอค่ะ เธอค่ะ ไม่เป็นทางการใช่ไหมคะ ต้องใช้คำว่าอะไรคะ tu นะคะ tu ผันประธานตาม tu ก็คือ vas นะคะ tu vas โรงพยาบาลค่ะ à l'hôpital นะคะ ก็ใส่เลยค่ะ à l'hôpital อ่าได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะงั้นก็ขอขอบคุณผู้ชมทุกๆคนนะคะ แล้วก็ผู้ติดตามทุกๆคนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ